ว่ะ
กูมีต่อไหมเนี่ยกุ๊กกูอ่ะ เอาหามาสักเรื่องได้ตาม
กลัว
เอาเรื่องสุดท้ายแล้วเอามาหาเรื่องเอาเรื่องเด็ดๆเลยเป็นเรื่องเล่าก็ได้หามาในเน็ตหรือว่าอะไรถ้าสะดวกว่าง
ที่พูด ก็ที่ฟังมาเมื่อกี้เลยล่าสุดก่อนที่ผมบอกไปขั้นลิงก์อ่ะ
อ่า
เอาจริงๆผมมานั่งฟังเรื่องผีอยู่
ฟังโอเอส อ๋อเหรอเออเออ
ไม่ได้ของโอเอสด้วยของคนอื่น
เออ เอามาเลยมาเลยเด็ด
เรื่องเนี้ยมันเป็นเขาเป็น
ยาวๆหน่อยแบบเล่าเกริ่นยาวๆหน่อยละเอียดใส่รายละเอียดหน่อย
เรื่องนี้เกิดสมัยเขา โอ้โหให้ผมจำรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเอาแบบพยายาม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 หน่อย
ไอ้เหี้ย
มันก็จำไม่ค่อยได้หรอกก็คือว่าเรื่องเนี้ยเขาเป็นเด็ก
โอเคเอาเท่าที่ดีสุด
อะไรนะเขาเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ป่ะแล้วเรื่องนี้เกิดเขาตอนสมัยเด็กๆทีเนี้ยวันโรงเรียนเขาจัดทัศนศึกษาในกรุงเทพเขาก็
อ่าฮะ
ไปทัศนศึกษาทีนี้กลับมาบ้าน รถทัวร์ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งตาม
ก็แวะรับส่ง
แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
อืมได้
โอเคครับบ๊ายบายครับฝันดีครับน้องมุก
ไปเถอะมุก
ไปเถอะใส่หัวไป
โอเคจบ ไม่รู้นะกูไม่เกี่ยวนะ
อุ้ยป๋าทำไมผมพูดอย่างนี้วะ
บ๊ายบาย
สวัสดีน้องมุก
เอาต่อ
ก็นักเรียนรถทัวร์ใช่ไหมพี่เขาก็แวะส่งเด็กทุกคนตามรายทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปถึงในบ้านถึงคนที่เล่าเนี่ยเขาคือ คนลงคนสุดท้าย และทีนี้เขาเล่าให้ฟังว่า มันเป็น สวนมังคุดใช่ไหมพี่มันเป็นสวนมังคุดนี่แหละ
อืม อืม
แล้วเขาก็โทรหาพ่อเขาให้พ่อเขามารับ ปรากฏว่าทีเนี้ยเขาก็รอรอไปรอมารอนานนะพ่อเขาไม่ออกมาไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มารับสักทีเขาก็รอจนเห็นจังหวะหนึ่งพ่อเขาเดินทะลุออกมาจากสวนมังคุด
อืม
เขาก็ตกใจเอ้ยทำไมพ่อมาทางนี้เขาก็บอกอ๋อ
อืม
กลัวลูกรอนานเลยตัดสวนมังคุดออกมารับลูกทีนี้เขาก็เดินเข้าไปเสร็จมันก็เริ่มเขาก็เริ่มเดินไปสวนมังคุดเนี่ย
อืม
เดินเดินไปเขาก็เริ่มไอ้ตัวคนเล่าเนี่ยเขาเริ่มสงสัยเฮ้ยทำไมมันนานจังวะถึงไม่ถึงบ้านสักทีปกติป่านเนี้ยถึงแล้ว
อืม
ประมาณ 20 นาทีครึ่งชั่วโมงถึงแล้วเนี่ยเดินมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงเลยทีนี้พ่อเขาพูดขึ้นมาว่า
อืม อืม เออเออเออ
ถ้ามึงยังไม่หยุดเล่นกับกูนะพรุ่งนี้เช้ากูจะเอาเยี่ยวเนี่ยกรวดน้ำให้มึง
ฮะ เย็ดเข้ขนลุกว่ะ
พอเสร็จปุ๊บ เขาก็เดินต่อไปสัก5 นาทีถึงบ้านเลย
เออ
จากที่เดินหลงอยู่ในสวนนะเป็นชั่วโมง
เออเออ
ทีนี้เขาก็เจอแม่กับย่าเขาก็ถามว่า
เออ
ทำไมนานเขาบอกเนี่ยเออเป็นเขาก็เล่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเล่าเล่าเล่าฟังเสร็จ
เออ
แม่ย่าใช่ไหมเขาก็บอกว่าอ๋อตรงนั้นน่ะตรงปลายสวนน่ะมันเป็นพวกมีคนเล่นของที่เขามาปล่อยของเอาไว้แล้วทีเนี้ย เหมือนวันเนี้ยวันที่เขามีพลังอ่ะเขาเลยออกมาเล่น
อ๋อ
อืม
อ๋อก็เลยแต่พ่อเอ้ยแต่พ่อรู้ได้ไงวะ
ก็เลยหลง ผมว่าน่าจะเป็นความเคยชินของเขาหรือเปล่าน่าจะมีเนี่ยแหละ
มีของเหมือนกัน มีของ พ่อก็ต้องพอตัวใช่ป่ะ
ใช่ไม่งั้นเขาก็อยู่ในนั้นไม่ได้แถวนั้นไม่น่าได้อะ
อืม
อันเนี้ยแหละเรื่องที่ฟังมาล่าสุดก่อนที่ผมจะเข้ามาหาพี่อ่ะ
อืม โอ้ยได้ขอใช้คำไปแสงได้ไหม ขอใช้คำไม่แสงได้ไหม
คำว่าอะไรคำว่าอะไรพี่
epic เหี้ย epic epic เหี้ยเรื่องนี้ epic เหี้ยสัตว์ กูฟังกูขนลุกไปช่วงขณะหนึ่งนะตอนที่ คำพูดของพ่อ มันกระแทกแล้วมันแบบเหมือนกับว่า
อืมอืม
บอกสิ่งลี้ลับไปในตัวในทีเดียวกันนะ
อืมอืม
น่าจะเอาเต็ม10กะโหลกให้เท่าไหร่ดีเรื่องนี้
เอาไปสองเพราะผมเล่าเรื่อง
แจ็คก่อนแจ็คก่อนแจ็คก่อน
โอ้ยนี่มันฟัก Ghost มันไม่รู้เรื่องหรอก
เอาเหรอ
นี่ไอศกรีม
พี่ให้ไป
ผมว่ามันยังธรรมดาเกินไปนะเรื่องนี้
อ๋อ ของทำให้พี่อาจจะเป็นคนอะไรที่อินง่ายพี
แล้ว ถ้าเกิด คิด่อย่างแจ็คคือเขาพ่อเขาอาจจะจำทางไว้ได้จริงๆก็ได้
อาจจะเป็น พี่อาจจะ
หรือพูดแก้เขินว่ะ
พี่จะอินอะไรกับเรื่องพวกนี้คือมันเป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง สำหรับพี่เพื่อความบันเทิงก็ เอาไป9แล้วกัน 8.5 แล้วกันมันมีคำกระแทกคำหนึ่ง ให้ 8.5 เพราะว่าหักสั้นไปนิดนึง เรื่องมันสั้นไปนิดนึง
เดี๋ยวฟามิงก็บอกเอาไป5กะโหลก
5กะโหลกนะโอเค
กะโหลกนะครับอย่าสะกดผิดนะครับ
<laughs> อย่าไปปอปานะ
อย่าเป็น5กระป๋องนะไม่เอานะเป็นเบอร์ดี้
<laughs>
นอนไม่หลับ
มีอีกไหมหมดนะจบแล้วสุดท้ายเลยเหรอ
โอ้พี่ให้ผมนึกนะนึกไม่ออกหรอกตอนเนี้ย
โอเค แต่เห็นค่อนข้างจะฟังเยอะไง